สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกคน พบกับ9พยากรณ์ที่เน้นการพยากรณ์การทำนาย เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ขอให้รับชมรับฟังให้สนุก ให้มีความสุข ให้ได้รับความบันเทิง อย่าหลงเชื่อ อย่างงมงายโดยเด็ดขาด ไม่มีใครที่จะดีหรือจะร้าย ไม่มีใครที่จะจนหรือจะรวย จากคำพยากรณ์หรือจากคำทำนาย จริงๆแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ส่งผลกระทบต่อตัวเรานั้น ก็ล้วนมีเหตุมีปัจจัยมาจากการกระทำทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ถ้าใครได้รับชมรับฟังคำพยากรณ์คำทำนายจาก9พยากรณ์แล้ว หากมีความรู้สึกชื่นชอบ สนใจ ถูกใจ ก็ขออนุญาตฝากรบกวน กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์และคำทำนายในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้เดินทาง แต่อาจจะไม่เต็มใจ ไม่ถูกใจ แต่ก็จะมีเหตุให้ต้องไป จะถูกบังคับให้ไป ด้านการงาน คนที่ว่างงาน ถ้าอยากได้งาน ต้องต่อสู้ดิ้นรน แข่งแย่งช่วงชิง จะไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย คนที่ทำงานประจำ ผลงาน การทำงาน จะมีการเติบโต เป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับคนที่ทำงานอิสระ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะต้องพบกับการต่อสู้แข่งแย่งแข่งขัน การขัดกันทางธุรกิจ การขัดกันทางผลประโยชน์ ด้านการเงิน จะมีความมั่นคง ไม่มีปัญหาอะไรให้ติดขัด แต่ต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์เก็บออมให้มากอย่าฟุ่มเฟือย ด้านความรัก คนโสด จะมีโอกาสสำเร็จสมหวัง แต่ต้องระวังเจอคนจู้จี้ขี้บ่น ชอบสั่งชอบจัดการ คนที่มีคู่รักคนรัก จะมีความสุขสมหวัง หากต้องการมีบุตร จะได้บุตรตามที่ต้องการ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้ผลลัพธ์ผลจากการกระทำจะส่งผลออกมา ถ้าทำดีจะได้ดี ทำชั่วก็จะได้ชั่ว ด้านการงาน คนที่ว่างงานจะพบกับมรสุมปัญหาต่างๆเข้ามาทุกทิศทาง หากอดทนฝ่าฟันได้ ก็จะพบกับผลสำเร็จ คนที่ทำงานประจำจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง จะมีหนทางให้เลือกให้พิจารณา ดังนั้นควรไตร่ตรองให้ดี แล้วจะพบหนทางที่ถูกต้อง คนที่ทำงานอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ สิ่งต่างๆในช่วงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สามารถควบคุมดูแลได้ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ด้านการเงิน ระวังเรื่องเอกสารสัญญา กฎหมาย กฎระเบียบ ดังนั้นจะต้องรอบคอบทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง ด้านความรัก คนโสด จะยังไม่สมหวัง รักใครชอบใครในช่วงนี้ รอได้ควรรอ คนที่มีคู่รักคนรัก จะมีโอกาสตกลงปรงใจ มีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ตามที่คาดหวังไว้ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งจากร้ายเป็นดี หรือจากดีเป็นร้าย ตามเหตุและปัจจัยต่างๆ ด้านการงาน คนที่ว่างงานจะอยู่บนความเสี่ยง มีโอกาสตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ต้องอดทนฝ่าฟัน แล้วจะได้พบกับความสำเร็จ คนที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้เลือกระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ ความถูกต้องกับความสัมพันธ์ เมื่อได้อย่างก็จะเสียไปอย่าง คนที่ทำงานอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะมีโอกาสถูกหลอกลวง ทรยศหักหลัง ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัว จะต้องระมัดระวังให้ดี ด้านการเงินจะได้เงินจากการทำงาน ได้จากความรู้ความสามารถ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในการสร้างเงินสร้างรายได้ ด้านความรัก คนโสด ถ้าอยากสมหวัง จะต้องเป็นฝ่ายรุกถึงจะประสบความสำเร็จ คนที่มีคู่รักคนรัก ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก สถานการณ์ต่างๆ มีแนวโน้มไปในทางที่ดี สำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีอิสระได้ทำสิ่งต่างๆตามที่ต้องการ มีโอกาสได้ใช้เวลากับตนเอง ด้านการงาน คนที่ว่างงานจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้แก้ไข แต่ก็จะอยู่ในการควบคุม จะมีคนคอย support คอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้ คนที่ทำงานประจำจะเป็นช่วงที่มีความสุขในการทำงาน สิ่งต่างๆเริ่มลงตัวเข้าที่เข้าทาง คนที่ทำงานอิสระเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะยิ่งดี ด้านการเงินต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการบริหารจัดการเป็นอย่างมาก จะมีโอกาสหาเงินได้หลากหลายช่องทาง ด้านความรัก คนโสด จะมีโอกาสพบกับความสุขสมหวังตามที่ต้องการ โดยเฉพาะกับคนที่มีอายุน้อยกว่า คนที่มีคู่รักคนรัก จะมีโอกาสได้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากขึ้น แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะต้องเหนื่อยหนักในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ต้องระวังการถูกหลอกลวง ถูกทรยศหักหลัง ด้านการงาน คนที่ว่างงานยังไม่มีความแน่นอน มีความเสี่ยง มีโอกาสที่จะผิดพลาด พลาดพลั้ง โอกาสเสียมากกว่าได้ คนที่ทำงานประจำ การทำงานอาจไม่ราบรื่น มีปัญหา มีอุปสรรคให้แก้ไข ต้องระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยจากการทำงาน คนที่ทำงานอิสระ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ต้องระมัดระวังความผิดพลาดจากการทำงาน จะต้องใช้สติปัญญาไต่ตรองตรวจสอบการทำงานให้ดี ด้านการเงิน จะมีโอกาสได้เงินตามที่ต้องการ แต่จะเป็นเงินจากการทำงาน อย่าคิดหวังเรื่องโชคลาภ ด้านความรัก คนโสด แนะนำต้องเดินทางไปนู่นมานี่ และควรมองหาคนที่เด็กกว่า จึงจะมีโอกาสสมหวัง คนที่มีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้จะมีความจริงจังในความสัมพันธ์มากขึ้น ซึ่งจะมีแนวโน้มที่ดี สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย กฎระเบียบ การตัดสินใจใดๆก็ตาม ต้องทำด้วยความเด็ดขาด ด้านการงาน คนว่างงานจะมีแนวโน้มที่จะได้งานที่ท้าทาย งานที่ต้องเสี่ยง และจะเป็นงานที่หนักและเหนื่อย คนทำงานประจำจะเป็นช่วงที่ผ่อนคลาย ไม่มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวล จะมีโอกาสได้พักผ่อนท่องเที่ยว คนที่ทำงานอิสระ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะเป็นช่วงเวลาในการเตรียมตัว คิด วางแผน ในการจัดการการลงทุนต่างๆ เพื่อรอคอยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ด้านการเงินจะมีโอกาสเสียเงินไปกับความต้องการของตนเอง ที่สำคัญต้องระวังการถูกเบียดเบียน การถูกหยิบยืมเงินจากผู้อื่น ด้านความรัก คนโสด ควรใช้เวลากับตนเองให้มาก อยู่กับตนเอง อย่าเพิ่งจริงจังในเรื่องความรักในช่วงนี้ คนที่มีคู่รักคนรักจะอยู่ในช่วง in love แต่อาจจะเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียว และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังการทำอะไรก็ตามที่สุ่มเสี่ยง การใช้เล่ห์เหลี่ยม หลอกลวง ซ่อนเร้น ไม่ตรงไปตรงมา ทั้งการเป็นผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ ด้านการงาน คนที่ว่างงานจะต้องหาความชัดเจน ค้นหาความต้องการจริงๆของตนให้พบก่อน แล้วสิ่งดีๆจะตามมา คนทำงานประจำจะพบกับการเปลี่ยนแปลง การสับเปลี่ยนโยกย้าย แต่จะมีแนวโน้มที่ดีกว่าเดิม คนทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจกิจการจะเป็นช่วงเวลาที่เคร่งเครียดในการบริหารจัดการ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคน ด้านการเงินจะต้องใช้สติคิดพิจารณาในการใช้จ่ายเงินให้มากๆ ให้รอบด้าน เพราะมีโอกาสพลาดพลั้งได้ง่าย ด้านความรัก คนโสด หากชอบใครก็ควรหาโอกาส ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ พูดคุยทำความรู้จัก จะมีโอกาสสำเร็จสมหวัง คนที่มีคู่รักคนรัก สิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไข และจะได้พบกับความสุข สำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร คำพูดคำจา อาจทำให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกัน และมีโอกาสพบกับการสูญเสียได้ ด้านการงาน คนว่างงานจะต้องแสดงความรู้ความสามารถจุดแข็งจุดเด่นของตน แล้วจะมีโอกาสได้งานที่มั่นคง คนทำงานประจำจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ซึ่งจะนำไปสู่หนทางที่ดีกว่าเดิม คนทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจกิจการ จะพบกับปัญหาที่ร้ายแรง จะต้องใช้เวลาทบทวนไตร่ตรอง หาข้อผิดพลาดให้ได้ ด้านการเงินผลจากการกระทำการลงทุนจะออกดอกออกผลที่ดีจะมีโอกาสได้เงินจากการเดินทางในช่วงนี้ด้านความรักคนโสดถ้าอยากสมหวังก็ต้องขยันทำมาหากินเงินอาจซื้อความรักไม่ได้แต่ก็สร้างโอกาสที่ดีได้คนที่มีคู่รักคนรักอาจพบกับความขัดแย้งความไม่เข้าใจการยึดตนเองเป็นหลักดังนั้นต้องวางทิฐิของตนลงแล้วหันมาพูดคุยกันดีๆ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายน 2566 นี้ในช่วงนี้จะเป็นที่สนใจมีความโดดเด่นมากกว่าปกติทำอะไรก็จะถูกจับตามองควรอยู่นิ่งๆแบบสงบเสงี่ยมจะดีกว่าจะได้ไม่มีเรื่องราวให้รำคาญใจด้านการงานคนว่างงานจะมีโอกาสได้งานแต่ต้องแต่งกายให้ดีสร้างบุคลิกภาพที่ดีเพิ่มความสุขุมความจริงจังคนทำงานประจำจะอยู่ในช่วงการคิดไตร่ตรองการรอคอยโอกาสเพื่อเตรียมตัวทำบางสิ่งบางอย่างคนที่ทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจกิจการจะมีโอกาสได้พักผ่อนผ่อนคลายความตึงเครียดในการทำงานช่วงนี้ไม่มีอะไรให้กังวลด้านการเงินจะมีโอกาสสะดุดติดขัดขัดสนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยดังนั้นต้องระมัดระวังห้ามประมาทด้านความรักคนโสดต้องรอคอยเวลาโอกาสที่เหมาะสมไม่ควรเร่งรีบแต่จะมีโอกาสพบรักจากการเดินทางคนที่มีคู่รักคนรักจะมีความสุขความอบอุ่นและจะมีการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดี สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกันยายน 2566 นี้ในช่วงนี้สถานการณ์โดยรวมค่อนข้างไปในทางที่ดียกเว้นเรื่องความรักและสุขภาพจะต้องระมัดระวังให้ดีด้านการงานคนว่างงานต้องขยันทุ่มเทจริงจังเตรียมตัวให้ดีรีบหารีบสมัครให้มากแล้วจะพบโอกาสที่ดีคนทำงานประจำผลของการทุ่มเทจะมาพร้อมกับโชคลาภจะมีโอกาสได้เงินได้รางวัลได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามที่คาดหวังคนที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นช่วงเวลาที่ต้องเดินทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานยิ่งเดินทางมากยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้นด้านการเงินจะรับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีจะได้ดอกผลจากการลงทุนจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านความรักคนโสดยังไม่สมหวังต้องรอต้องคอยไปก่อนยังรู้สึกติดขัดหรือมีปมบางอย่างติดอยู่ในใจคนที่มีคู่ครองคนรักระวังเรื่องชู้สาวการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นการหลอกลวงที่มีต่อกัน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายน 2566 นี้ในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุการเจ็บป่วยป่วยไข้รวมไปถึงข้อผิดพลาดต่างๆต้องตั้งสติให้ดีเข้าหาทางธรรมเข้าหาทางศาสนาบ้างก็จะดีด้านการงานคนว่างงานจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างใกล้ที่จะสำเร็จสมหวังจะต้องอดทนพยายามอย่าเพิ่งท้อจะมีคนคอยช่วยเหลือคนทำงานประจำจะต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดจะมีโอกาสเกิดความเสียหายจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างคนที่ทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจกิจการจะประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลการทำงานจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีด้านการเงินจะมีความมั่นคงบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีการลงทุนจะได้รับผลตอบแทนที่ดีด้านความรักคนโสดจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเงินให้มั่นคงเสียก่อน แล้วก็จะสมหวังในความรัก คนที่มีคู่รักคนรักระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์เป็นหลัก การเอาแต่ใจ ปรับเปลี่ยนได้จะส่งผลที่ดีมาก สำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนกันยายน 2566 นี้ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ไม่มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน จะต้องจัดการปัญหาต่างๆด้วยตนเอง ถึงจะประสบผลสำเร็จด้านการงาน คนที่ว่างงานจะมีเรื่องให้ต้องคิดพิจารณาหลายเรื่อง ต้องทบทวนไตร่ตรองให้ดี จะมีโอกาสได้งานจากการเดินทาง คนทำงานประจำต้องระวังปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หัวหน้าผู้บังคับบัญชา จะต้องเรียนรู้และปรับตัวให้ได้ คนที่ทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจกิจการในการทำงานควรมีหุ้นส่วนที่ไว้วางใจได้ เพื่อคอยช่วยเหลือดูแลกัน ซึ่งจะเป็นการดีกว่าการลุยงานคนเดียว ด้านการเงินเป็นช่วงของการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ยังต้องรอคอยผลลัพธ์แต่ปลายทางจะสำเร็จสมหวังตามต้องการ ด้านความรักคนโสดหากต้องการมีคู่จะต้องออกสังคมไปพบปะผู้คนแล้วจะสมหวัง คนที่มีคู่รักคนรักจะมีโอกาสได้คิดได้พิจารณาในการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ จะมีการมองไปถึงเรื่องของอนาคตร่วมกัน